สวัสดีครับ วิถีชาวนายุคใหม่ จะพาเพื่อนๆ มาดูการปรับที่นา ในเดือนกุมภาพันธ์ ตอนปลายเดือนแล้วครับ สัปดาห์สุดท้าย ของปี 66 ครับ นี่จากพื้นนาที่เป็นพื้นนาธรรมดาเขามาขุดจากนักมีทุนหนักนะครับ ชาวต่างชาติได้เมียคนไทยพากันมาซื้อที่มาขุด เพื่อทำบ่อเลี้ยงปลานะครับ น่าจะเป็นโคกหนองนาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ นี่ทำอย่างใหญ่โตเลยครับนี่บ่อเลี้ยงปลาทำมากี่วันแล้วช่าง เกือบเดือนหนึ่งแล้วเนาะน่ากลัวมากแต่ความลึกนี่น่าจะจุน้ำได้เยอะอยู่ พื้นที่นี้ประมาณ 3 ไร่ได้นะครับ ขุดไปขุดมาก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้ว วิถีชาวนายุคใหม่จะพาเพื่อนๆมาดูว่าเขาจะเลี้ยงปลายังไง หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วในคลิปต่อไป อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามรูปกระดิ่ง สวัสดีครับ